สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอรัญญาภูเงินนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องสระอึค่ะ สระอึนะคะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวจะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ วิธีการเขียนสระอึนะคะ เริ่มต้นจากเขียนเหมือนสระอิ คือลากเส้นจากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วลากโค้งกลับมาที่จุดเริ่มต้น จากนั้นเขียนวงกลมเล็กๆ เหนือจุดเริ่มต้นเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเรามาฟังเพลงสระอึกันก่อนนะคะ มีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลองดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ ตึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนลำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลองดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ บึงอึงจึงดึงขึงให้ตึง รำพึงนึกถึงปึงปัง อ่าจบแล้วค่ะเพลงสระอึค่ะ ต่อไปมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอึกันนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กออึกึ อ่านว่าไงนะคะ กออึกึ ต่อไปค่ะคำที่สอง ขออึขึ อีกครั้งค่ะ ขออึขึ คำที่สามค่ะ ทออึทึ อีกครั้งค่ะ ทออึทึ คำที่สี่หออึหึ อีกครั้งค่ะหออึหึนะคะ ต่อไปค่ะ ออึอึ อีกครั้งค่ะออึอึ ชออึชึชออึชึ จออึจึ จออึจึ ชออึชึชออึชึ ทีนี้เรามาจับคู่ความหมายนะคะของคำแล้วก็ฝึกอ่าน อ่าในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนมีคำให้นักเรียนเลือก เอ่อมีคำที่นักเรียนเลือกห้าคำนะคะคำแรกค่ะถออึงอถึง ลออึงอลึง ออึกออึก พออาพา บออึงอบึงบึงไม่โทบึ้ง อ่าคำที่เขากำหนดมาคือคำว่าสออาสะ นักเรียนจะทำเอานำเอาคำไหนเอ่ยมาต่อสะคะ สะอะไรดีคะ อ๋อนักเรียนตอบมาแล้วสะ อึกใช่ไหมคะ สะอึก นะคะ ต่อไปค่ะ เฉลยคำตอบถูกไหมถูกไหม สะอึกจริงๆด้วยค่ะนักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะจับคู่คำให้มีความหมายและฝึกอ่านนะคะ มีคำให้เลือกห้าคำเหมือนเดิมค่ะ คำแรกทออืองอถึง คำที่สองลออืองอลึง คำที่สามออึกออึก คำที่สี่พออาภาคำที่ห้าบออืองอบึงบึงไม่โทบึ้ง คำที่กำหนดมาคือคำว่าตำจุดจุดจุด ตำอะไรคะ นักเรียนจะเลือกอะไรมาเติม ตำอะไรเอ่ย ตำจุดจุดจุด เฉลยค่ะ ตำลึงค่ะตำลึงในที่นี้เป็นไม้เลื้อยนะคะชนิดหนึ่ง เอามาทำกับข้าวนะคะเอามาใส่ต้มจืดเอามาผัดก็ได้ช่วยในการบำรุงสายตาได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ คำถัดไปจับคู่คำอีกแล้วค่ะ มีคำให้เลือกอยู่ห้าเหมือนเดิมนะคะ คำแรกถออึงอถึง คำที่สองลออึงอลึง คำที่สามออึกออึก คำที่สี่พออาภา คำที่ห้าบออึงอบึงบึงไม่โทบึ้ง คำที่เขากำหนดมาคือคำว่า คออิดอคิด คิดอะไรเอ่ยคิดจุดจุดจุดนักเรียนขอหาคำตอบสิคะ คิดคิดคิดจุดจุดจุด เฉลยค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึง เหมือนที่ครูกำลังคิดถึงนักเรียนนะคะ นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน ครูก็คิดถึงนักเรียนทุกคนเหมือนกันค่ะ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำที่ผสมด้วยสระอึนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งมาในข้อความของครูและอย่าลืมไปกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยค่ะ วันนี้ขอลานักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ